ขออวยพรให้วันนี้มีใครสักคนชอบความเป็นคนธรรมดาธรรมดาของโยม วันนี้หลายๆคนที่รู้สึกว่าความธรรมดาของเราเนี่ยมันจะจูงใจใครได้บ้างไหม ความธรรมดาของเราเนี่ยมันจะทำให้ใครบางคนชื่นชอบความธรรมดาของเราบ้างไหม ก็ไม่จำเป็นต้องไปเป็นแบบอื่น เพื่อที่จะให้เขาชอบก็ได้ มันก็จะไม่เป็นตัวเอง เราก็เป็นตัวเราของเราแบบนี้ไป ขอให้ใครสักคนมาชื่นชอบความเป็นธรรมดาที่สุดที่แสนจะธรรมดาของโยมให้ได้นะวันนี้นะ ขอให้เจอเขา ไม่รู้หรอกว่าบางทีเขาก็อาจจะชอบความเป็นธรรมดาแบบที่เราเป็นธรรมดาของเรา แต่ว่าบางทีคนที่เดินเฉียดกันทุกวัน ก็อาจจะไม่ได้รู้นิสัยจริงๆของกันและกันก็ได้ พยายามสร้างตัวตนให้เป็นความธรรมดา ธรรมดาแบบมีความสุข ธรรมดาแบบมีศีลมีธรรม คนมีศีลเสมอกันก็จะเข้ามาเจอกันแบบง่ายๆ ส่วนคนที่ไม่ได้สร้างเหตุปัจจัยที่เหมาะสมกันมา เดินเฉียดกันให้ตาย ก็คงไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแน่ๆ วันนี้ขอเป็นกำลังใจให้ คนบางคนเดินเข้ามาเจอความธรรมดา และ ชื่นชอบความเป็นธรรมดาของโยม แล้วก็ใช้ความเป็นธรรมดาใช้ชีวิตให้มีความสุขต่อไป ด้วยการมีศีลสมาธิปัญญาก็เท่านั้นก็พอเจริญพร บางคนเจอมาแบบนี้จริงๆนะ พอได้ดีก็นับญาติ พอผิดพลาดเขาก็เหยียบซ้ำ ไม่มีเงินทองเขาก็เรียกว่าคุณตกต่ำ พอมีเงินทองก็อวยกันชำ นับหน้าถือตากันทั้งบ้านทั้งเมือง ต้องยอมรับจริงๆนะโยมว่าสังคมบางสังคมก็อยู่ด้วยกันแบบนี้จริงๆ แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดหรอก แต่เราก็ต้องทำใจไว้เลยว่าแน่นอน เราทุกคนอยู่ในสังคมที่มีทั้งคนที่มีกิเลสหนา กิเลสบาง แล้วก็กิเลสอย่างน้อย บางคนก็กิเลสมากบ้างน้อยบ้าง เราเองก็อาจจะกิเลสหนาก็ได้ ที่อยู่กับคนที่กิเลสหนา แล้วก็รู้สึกว่าอย่างเนี้ยมันต้องเอาคืน ทำฉันเจ็บ คนอื่นต้องเจ็บบ้าง ถ้าอย่างนี้นะ ความมีกิเลสหนาของกันและกัน ก็ยิ่งเพิ่มความหนาของกิเลสไปเรื่อยๆ ก็จะติดนิสัยของการเอาคืนไปเรื่อยๆ ไม่รู้จักจบจากสิ้นกันเสียที ถ้าวันนี้อยู่กับใคร อยู่กับสังคมแบบไหน และเขารู้สึกว่าพอได้ดีเขาก็นับหน้าถือตาเป็นญาติ พอผิดพลาดเขาก็เหยียบซ้ำ พอไม่มีเงินทองเขาก็เรียกว่าตกต่ำ พอมีเงินทองก็อวยกันชำนับหน้าถือตากันทั้งบ้านทั้งเมือง ก็ขอให้เข้าใจเถอะว่านี่คือสัจจะความจริงของโลก เราก็อยู่ไปอย่างเข้าใจ นะไม่จำเป็นที่จะต้องไปต่อกรต่อล้อต่อเถียงจนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต อยู่แบบมีความสุขของเราไป อยู่ในมุมที่เราอยู่ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปลี่ยนใครเขา เราเปลี่ยนเขาไม่ได้หรอกโยม แต่เราสามารถเปลี่ยนใจตัวเองได้ ว่าอยู่กับเขาอยู่ด้วยความเข้าใจ ว่าน่าสงสารเขาเนาะ เมื่อไหร่ เขาจะกลับใจได้เสียที คิดแบบนี้ ไม่มีความสุขเลย คบกันด้วยใจ อาจจะไม่จำเป็นต้องมีเงินทองสักบาท ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ สาธุวันนี้วันสิ้นเดือนขอให้สิ้นคนเกลียดชังเสียทีด้วยการคิดดีๆกับคนที่เกลียดชังเขาจะได้เกลียดอยู่ฝ่ายเดียวเราจะได้ไม่ต้องเกลียดใครกลายเป็นวันสิ้นเดือนที่สิ้นความเกลียดชังที่เราส่วนเขาจะสิ้นความเกลียดหรือไม่สิ้นก็แล้วแต่เขา สิ้นเดือนวันนี้ขอให้สิ้นความจนเสียทีด้วยการพยายามอย่าอยากได้มากเกินไปถ้าอยากได้มากแล้วไม่ได้สมดังใจที่อยากก็รู้สึกว่ายากจนทุกทีสิ้นเดือนก็ขอให้สิ้นการป่วยไข้เสียทีถ้าหากว่าพยายามนึกถึงคนอื่นที่ป่วยไข้เจ็บป่วยมากกว่าเราแม้เราจะป่วยไข้ก็จริงซึ่งหนีไม่พ้นอยู่แล้วที่ทุกคนต้องเป็นความเจ็บป่วยไข้ของเราก็จะรู้สึกน้อยลงมาทันทีเมื่อนึกถึงคนที่เขาแย่กว่าเรา สิ้นเดือนแล้วก็ขอให้ สิ้นทุกข์สิ้นโศกสิ้นโรคสิ้นภัยด้วยการตั้งจิตคิดพิจารณาให้ดีเข้าไว้ไม่มีใครไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเป็นพระอรหันต์แล้วสิ้นกิเลสแล้วนั่นแหละจึงจะหยุดเกิดก็ไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตายเมื่อเรายังเกิดแก่เจ็บตายในสังสารวัฏนี้ ก็ยากนักที่จะพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายวันนี้ที่บอกว่าสิ้นเดือนก็ขอให้สิ้นทุกข์สิ้นโศกสิ้นโรคสิ้นภัยสิ้นคนเกลียดชัง มันคงเป็นไปไม่ได้แต่พยายามบอกว่า ถ้าอยากรวยก็คงจะต้องมามองว่าอาจจะไม่ได้มีมากมายสมใจแต่ ขอให้พึงพอใจเท่าที่มีอย่างนี้ก็เป็นความรวยได้อีกชนิดหนึ่ง ถ้าไม่อยากให้คนคิดร้ายก็อย่าคิดร้ายกับคนอื่นคนที่คิดร้ายเขาก็คิดร้ายอยู่ฝ่ายเดียวความร้ายก็อาจจะเกิดขึ้นกับเราบ้างแต่ก็คงไม่มากมายเท่ากับเราร้ายตอบกลับไป ฉะนั้นวันนี้วันสิ้นเดือนก็ขออย่าให้พึ่งสิ้นใจตั้งใจมีลมหายใจเข้าไว้ความหวังยังมีอยู่ข้างหน้าแน่นอนขอเจริญพรกับวันนี้วันสิ้นเดือน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ เนี่ยโยมแบงค์เห็นภาพวันนี้แล้วรู้สึกยังไงมั่งอะ
ดีใจมากเลยครับที่
ที่เคยคุยกันโยมแบงค์บอกใฝ่ฝันเหลือเกินว่าอยากจะเห็นพระมานั่งเต็มเต็มพื้นที่ของเราตรงเนี้ย ที่โยมแบงค์บอกว่า มันจะมีวิธีทำบุญแบบไหนบ้างอะที่รู้สึกมันอิ่มไปได้อีกอีกตลอดชีวิตของแบงค์อะ
ใช่
มันจะมีวิธีไหนบ้างอะที่ทำให้เรารู้สึกว่า พระที่เรานิมนต์มาเนี่ยแล้วท่านกลับไปมันไม่ได้จบแค่ท่านมานั่งฟังแล้วแล้วแล้วท่านก็กลับวัดไป แต่พระอาจารย์เชื่อว่า โยมแบงค์ได้มาสืบทอด ดี เอ็น เอ ของความ ของคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยถ่ายทอด ถวายพระคุณเจ้าเราเนี่ยเห็นไหมจากภาพเหล่านี้ที่ที่เรากำลังให้ทุกคนได้เห็นน่ะ
ครับ
มันจะเป็นภาพความทรงจำอีกยาวนานแค่ไหน และมันไม่ใช่แค่เราทรงจำคนเดียวพระคุณเจ้าเราเนี่ยท่านมีศักยภาพที่ท่านจะไปถ่ายทอดต่อแล้วจะมีคนเกิดได้รับประโยชน์จากท่านอีกขนาดไหนพระอาจารย์ยังนึกไม่ออกเลยนะ รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
วันนี้รู้สึก มันเหมือนฝันฝันที่เป็นจริงครับที่เราเคยคุยกันประมาณปีที่แล้ว
เหมือนฝันที่เป็นจริง ใช่เนี่ยแล้วถ้าไม่ได้ทีมงานเหล่านี้ที่คอยคอยดูแลพระอาจารย์เชื่อว่าโยมแบงค์ทำคนเดียวไม่ได้ ไม่มีทางสำเร็จได้เลย
ครับ
แต่เราคือเราคือคนสำคัญที่เป็น connection คนสำคัญแต่น้องๆเหล่านี้เขาก็เป็นคนที่เป็นมือซ้ายมือขวาเรา ทุกอย่างมันสำเร็จได้ด้วยองค์กร และพระอาจารย์ก็เชื่อว่าการทำบุญประเภทนี้ มันเป็นลักษณะของการทำบุญที่มันไม่ได้จบแค่ปลื้มใจเฉพาะตรงนั้นจบแล้วพระกลับไปจบไม่มีอะไรแต่ พระคุณเจ้าเหล่านี้ท่านจะยังไปต่อยอดให้เหมือนกับพระพุทธเจ้ายังมีลมหายใจคือคำสอนพุทธเจ้ายังกระจายไป แบบไม่รู้จักจบจากสิ้น นะพระอาจารย์รู้สึกประทับใจที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ให้ความสำคัญมากเลยนะ
ครับ
ดูสิครูบาอาจารย์แต่ละรูปมาเนี่ยโอ้โหระดับแบบว่า ท่านไม่น่าจะมาด้วยนะแต่ว่า ท่านเห็นความสำคัญของโค้ชแบงค์ พระอาจารย์เห็นท่านคุยแล้วยังรู้สึกปลื้มใจแทนเลยท่านมีแต่นั่งชมอยู่นั่นแหละว่าเออโค้ชแบงค์เขาดีเนาะโค้ชแบงค์เขาคิดได้ยังไงกับ การนิมนต์พระมาถวายความรู้ แล้ว มันเป็นการทำบุญ ที่ทำงานของโยมโดยที่ มันเป็นบุญที่ไม่รู้มันจะไปหมดที่ไหนใช้คำว่าหาประมาณไม่ได้ ถึงจะถูกเนาะ อ่ะงั้นดีละอาจารย์ก็ อนุโมทนาด้วยแสดงความดีใจด้วย
สาธุครับกราบขอบพระคุณที่พระอาจารย์
นะอยากให้เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันแล้วก็ เราจะรักษาพุทธศาสนาร่วมกันไป ตามความสามารถของเรา
ครับ
ภาพวันนี้เป็นภาพที่สวยงามแล้วนะอนุโมทนา บอกเด็กๆทีมเอกพลอะคาเดมี่แม่สายเชียงรายบอกว่าทุกแมตช์ของการเตะของเธอขอให้ชนะตัวเองให้ได้มากกว่าที่คิดจะชนะคนอื่นแม้แต่ในทีมเราเองหรือว่าทีมคู่ต่อสู้ก็ตามทีพยายามชนะใจตัวเองถ้าหากว่าเรามีโอกาสที่จะยิงได้แต่เปอร์เซ็นต์การเข้ามันมีแค่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เพื่อนยืนอยู่ในตำแหน่งที่มีโอกาสยิงได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บางทีอาจจะต้องยอมที่จะปล่อยบอลให้หลุดจากเท้าเราไปเพื่อให้เพื่อนได้เป็นฮีโร่และเพื่อให้ภาพใหญ่คือความชนะของทีมเนี่ยเป็นภาพใหญ่และคู่ต่อสู้ก็ตามทีพยายามอย่าใช้เทคนิคตุกติกอะไรที่จะทำให้คู่ต่อสู้ต้องเจ็บตัวขอให้เราเล่นฟุตบอลด้วยการชนะใจตัวเองโฟกัสไปที่ว่าคิดชนะใจตัวเองบ้างดีกว่าคิดชนะคู่ต่อสู้เพียงอย่างเดียว ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ ถ้าวันนี้ผิดหวังอะไรมา ขอให้เอาใจกลับมาเหมือนเดิมให้เร็วที่สุด แล้วก็ระมัดระวังใจต่อไปอย่าไปคาดหวังอะไรให้มากเหมือนเดิมอีก ไม่มีอะไรที่คาดหวังแล้วจะได้สมหวังดังใจทุกๆประการจริงๆนะโยมนี่ลำพังแค่เฉพาะต้นเดือนนะ เรื่องราวต่างๆของเดือนที่แล้วมันยังกระโดดข้ามเดือนมา จนกระทั่งมีผลถึงวันนี้ นะเรื่องที่เราตั้งใจหวัง มันก็ไม่ได้สมดังใจหวังนี่เพียงแค่ข้ามเดือนเรื่องเดือนที่แล้วเนี่ยมันยังมีผลถึงวันนี้ แล้วเรื่องของชาติที่แล้วเนี่ย มันก็มีผลถึงวันนี้เช่นเดียวกัน เมื่อยังไม่หมดแรง เหมือนกับรอยเลื่อนที่อยู่บนโลกเนี่ยทั้งหมดบนแผ่นดินเขาก็ยังมีโอกาสที่จะเลื่อนมีโอกาสที่จะขยับตัวเมื่อเขายังมีจังหวะมีช่องเพราะเขาเป็นรอยเลื่อนไปแล้วเมื่อเราได้สร้างวิบากกรรมอันใดไว้ วิบากกรรมนั้นๆเมื่อยังไม่หมดแรงเขาก็ยังมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวอยู่ดี ฉะนั้นถ้าวันนี้ผิดหวังด้วยเรื่องอะไรมาเอาใจกลับมาเหมือนเดิมให้เร็วที่สุดกลับมาตั้งสติกลับมาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเดินจงกรมให้จิตอยู่กับปัจจุบันไม่ให้จิตไปฟุ้งซ่านด้วยการเก็บเรื่องโน้นเรื่องนั้นเรื่องไหนๆมาคิดจนวุ่นวายหัวใจ แต่อย่าไปคาดหวังอะไรให้มากเหมือนเดิมอีก เพราะ เพียงแค่นี้ก็เป็นบทเรียนได้แล้วว่า คาดหวังมากไปชีวิต มันก็ไปตั้งความหวังไว้และสุดท้าย อะไรที่มันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติมันก็ทำให้รู้สึกผิดหวังเพราะไปตั้งความหวังไว้มากเกิน วันนี้ไม่รู้จะเจอเรื่องราวอะไรมามากมาย เอาใจกลับมาเหมือนเดิมให้เร็วที่สุดนะโยมนะทำกิจวัตรหน้าที่ก่อนจะหลับนอน และอย่าไปคาดหวังอะไรให้มากเหมือนเดิมอีก ตั้งความหวังก็มีโอกาสผิดหวังเราแค่ทำหน้าที่ของเราประพฤติดีปฏิบัติดีเข้าไว้ แล้วก็เตรียมใจไว้ให้พร้อมอะไรจะมาก็ต้องเข้มแข็งพอที่จะรับรู้และมีปัญญามากพอที่จะเข้าใจว่าสุดท้าย เราก็ได้แค่ทำหน้าที่ แต่ทุกอย่างเขาก็กำลังทำหน้าที่ของเขา เรากำลังทำหน้าที่ซ้อนกับเขาอยู่ เราจะได้ไม่ต้องทุกข์ใจมากมายและไม่ต้องตั้งข้อสงสัยจนเป็นคำถามวนๆอยู่ในหัวว่าทำไม คนอื่นไม่เห็นจะลำบากเท่าเราเรากว่าจะได้อะไรสักอย่าง ทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้ คงเป็นเพราะเราไม่ได้สร้างเหตุดีมากเท่าเขานั่นเองมาสร้างเหตุดีวันนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ขอให้หลับนอนอย่างเป็นสุขขอเจริญพรเป็นกำลังใจ วันนี้เป็นวันเริ่มต้นเดือนใหม่ขอให้ได้กำไรบุญขออย่าให้ขาดทุนชีวิตขออย่าให้ขาดทุนความคิดขอให้ชีวิตมีบุญรักษาคุ้มครองตลอดเดือนตลอดปีตลอดไป วันนี้ถ้าหากว่าเราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยความคิดที่ว่าเราจะต้องไม่ขาดทุนความคิดวันนี้อะไรที่จะเป็นเหตุให้จิตของเราคิดตกต่ำคิดอกุศลเดือนใหม่จะต้องเป็นเดือนที่ดีจะต้องได้กำไรบุญในทุกๆวันต้องได้กำไรทุกๆวันอย่าขาดทุนแม้จะต้นทุนชีวิตจะไม่เท่ากันเกิดมารูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกันร่ำรวยไม่เหมือนกันอยากจะได้อะไรก็ยากกว่าคนอื่นเขาคนอื่นขวนขวายไม่มากบุญเก่าเขาดีเขามีบุญเก่าเขาก็ร่ำรวยได้ง่ายแต่เราบางคนพยายามเต็มที่แต่ชีวิตนี้ก็ขาดทุนความรักขาดทุนเงินทองขาดทุนเพื่อนฝูงโดนหักหลังอยู่ร่ำไปแต่สุดท้ายถ้าหากว่าเริ่มต้นเดือนใหม่ด้วยความคิด ดีๆใสๆที่ว่าเราทุกคนมีกรรมเก่าหนุนหลังอยู่แต่เราจะใช้กรรมเก่านั่นแหละในการสร้างบุญไม่ให้ขาดทุนความคิดไม่ให้ขาดทุนชีวิตอีกต่อไปขอให้ได้กำไรบุญทุกวันทุกวันด้วยการไม่คิดนอกศีลนอกธรรมให้มีชีวิตอยู่ในร่องรอยของบุญกุศลมีกินมีใช้ก็เป็นเรื่องสำคัญแต่บุญกุศลก็ต้องอยู่ทุกช่วงเวลาของชีวิตนั่นแหละคือความจริงนั่นคือเรื่องจริงที่สุดต้นเดือนนี้ขึ้นต้นเริ่มต้นเดือนใหม่ขอให้ได้กำไรบุญขออย่าให้ขาดทุนชีวิตขอให้ชีวิตนี้จงลิขิตชีวิตได้ด้วย ศีลด้วยธรรมของธรรมะพระพุทธเจ้าอย่านอกศีลนอกธรรมชีวิตแม้วันนี้อาจจะไม่ร่ำรวยเวอร์วังเหมือนคนอื่นเขาแต่เราจะไม่ขาดทุนแม้ต้นทุนทางบุญกุศลของเราอาจจะมีไม่เท่ากัน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ ยันทุนนิมิตตังอวมังครัญจะโยจามานาโปสกุนัสสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังพุทธาธัมมาสังฆานุภาเวนะวินาสเมนโต ขวัญเอ๋ยขวัญมาพี่น้องชาวไทย ความหวาดหวั่นพลั่นพลึง ถ้าหากว่าเราได้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อเกิดความพิบัติด้วยประการใดๆเกิดลางร้ายเกิดความไม่สบายใจอย่างรุนแรง มีเสียงอะไรมีเหตุอะไรที่ทำให้เกิดความประหวั่นพรั่นพรึงขอให้ระลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เถิด เมื่อเราระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และน้อมนำคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาปฏิบัติตาม ไม่ใช่เป็นการอ้อนวอนขอให้พระพุทธเจ้ามาดลบันดาลแต่เป็นการตอกย้ำว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้จริงว่าเมื่อถึงคราวที่จิตของเรามีนิวรณ์ครอบงำเมื่อจิตเราฟุ้งซ่านไปกับความหวาดกลัว โดยเฉพาะครั้งนี้ภัยพิบัติ ของแผ่นดินไหวก็ทำให้เราหวาดกลัวกันไปทั้งประเทศ เราก็นำจิตกลับมา มาระลึกรู้ลมหายใจไม่ให้จิตฟุ้งซ่านไปเมื่อจิตฟุ้งซ่านไปจิตก็ปรุงแต่งไปเรื่อยคิดไปเรื่อยหวาดระแวงไปเรื่อยว่าอะไรจะติดตามมาโดยเฉพาะคนที่อยู่ในตึกสูง ท่านทั้งหลายลองพิจารณาเถิด ถ้าหากว่าเราทุกท่านได้เห็นก็จะคงชัดเจนว่าในวาระเวลาที่เกิดความคับขัน เราทุกคนมักจะนึกถึงญาติถึงพี่ถึงน้องถึงพ่อแม่ลูกหลานคนที่ใกล้ตัวบางทีเราทุ่มเทเวลาทั้งชีวิตไปเพื่อคนอื่นมากมาย แต่สุดท้ายจริงๆเมื่อถึงเวลาคับขันนะเราก็พยายามที่จะติดต่อคนใกล้ตัว ทุกคนพยายามนึกถึงและสิ่งสำคัญ หลายคนนึกถึงบุญกุศลของตัวเองถ้ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาและเราจะต้องดับลงเราจะต้องตายไป เราจะไปในที่ไหนบุญกุศลของเรามีมากมีน้อยเพียงใด ท่านทั้งหลายความโกลาหลทั้งหลายพระพุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อเกิดความหวาดกลัวขอให้นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นึกถึงคำสอนของพระพุทธองค์และน้อมนำมาปฏิบัติตามว่าไม่มีอะไรที่จะได้ดังใจเราทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอย่ากลัวจนเกินไปตั้งสติให้อยู่กับปัจจุบันอยู่ก็ได้ ไปก็ได้เพราะเราทุกคนอยู่ในสังสารวัฏที่มีกรรมเก่ามีเหตุปัจจัยทับซ้อนมากมายแต่ขอให้อยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ เราไม่ได้สวดอ้อนวอนขอให้พระพุทธเจ้ามาดลบันดาล แต่เราจะน้อมนำคำสอนพระพุทธองค์มาปฏิบัติตามเพื่อให้จิต ได้คลายจากความฟุ้งซ่านและจิตจะได้กลับมาตั้งมั่นทำความดีอย่างมั่นคงสืบไป ยันทุนนิมิตังอวมังครัญจโยจามานาโปสกุนัสสะโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตัง พุทธาธัมมาสังฆานุภาเวนะวินาสเมนโต ขวัญเอ๋ยขวัญมาพี่น้องชาวไทย ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กู้ภัยกันนะโยมการพบสัญญาณชีพจำนวนมากที่อยู่ใต้ล่างของตึกที่ถล่มทับถมกันลงไป และผู้ว่าชัชชาติได้บอกว่ามีช่องอากาศมีปล่องอากาศที่น่าจะเป็นไปได้ว่าทุกคนจะยังอยู่ตรงนั้นและอยู่ตรงนั้นจำนวนมาก จะบาดเจ็บจะอ่อนล้าจะหมดเรี่ยวแรงยังไงก็ตามทีแต่ยังมีสัญญาณชีพที่บ่งบอกได้ว่ามีคนจำนวนมากอยู่ตรงนั้น ความหวังนี่เป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะโยมเรื่องของความหวังเป็นเรื่องสำคัญ นะเราทุกคนให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่อุตส่าห์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายลงไปเพื่อที่จะไปช่วยชีวิตคนออกมาให้เขากลับมาสู่ครอบครัวของเขาที่ดีก็ขอเป็นกำลังใจให้กันนะโยมนะสัญญาณชีพเราทุกคนมีความสำคัญ ทุกคนล้วนมีความหวังความหวังของเราทุกคนเป็นความหวังที่หวังว่านะเราทุกคนจะอยู่กันอย่างมีความสุขแต่ก็อย่าตั้งใจจนเกินความเป็นจริงว่าทุกๆความหวังอาจจะไม่ได้สมหวังเสมอไปก็ได้ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆชีวิต ปลอดภัยเท่าที่จะเป็นไปได้ส่วนคนที่จากไปก็ขอให้ไปสู่สุคติ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ